สวัสดีครับผมวิทย์การยางนะครับ วันนี้จะมีมาแนะนำในทางร้านเรามีอะไรบ้างนะครับมีอุปกรณ์แต่งล้อยางจัดทรงแก้ทรงนะฮะและของเหลวทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำมะนาวนะฮะ เรามีบริการครบวงจรครับ ของแต่งวัยรุ่นเชิญเข้าดูด้านหลังได้เลยครับ มีของแต่งนะครับ ของอัปเกรด รถของลูกค้านะครับเช่น มีไฟท้ายอัปเกรด 2024 สามารถเอาของออกเทิร์นได้นะครับ เพิ่มเงินแค่ ไม่เยอะนะฮะแล้วเราหลอกไปด้วยนะฮะ ตรงนี้ไฟท้ายปี 2024 แล้วก็ไฟท้ายวีโว่ตัวเลข 3 นะครับหล่อๆเลยครับ แล้วก็ไฟท้าย All New นะฮะอัปเกรดจาก 2012 ถึง 19 มาเป็น 2024 นะฮะ ก็จะมีพวก อินเตอร์นะครับ แล้วก็ท่อแทนท่อยางนะครับหล่อๆครับเข้ามาดูได้แล้วเราจะมีโช้คนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งให้นะครับตรงนี้จะมีของ จาต้าโช้คนะครับ แล้วก็ของยามาโตะแล้วก็ฟาสแท็กนะครับ เป็นโช้คแกน 20 มิลนะครับรับประกัน 1 ปีนะครับ มีปัญหาติดตั้งไปมีปัญหา ภายใน1ปีเราเคลมเข้าใหม่ให้ทันทีนะครับนี่เป็นโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ มีทั้งโหลด มีทั้ง standard นะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ทางเพจร้านได้เลยครับผม